สวัสดีค่ะ คลิปนี้แอนจะพาตำซั่วใส่แครอทกับปลาหมึกจ้า แล้วก็ผักสดๆจากแปลงผักพี่น้อง แอนสิพาลงไปเก็บผักก่อนเลยจ้า ตัวนี้เป็นมะเขือจ้า ก็ยังพอได้เก็บกินเรื่อยๆอยู่จ้า ไปเก็บมะเขือเทศก่อนพี่น้อง ตัวนี้เป็นมะเขือเทศพันธุ์สีดาจ้า เอามาจากไทยจ้า สีงามงามชมพูเฮ็ดอองตองอยู่พี่น้อง ตำบักหุ่ง ตำบักถั่ว ตำบักแตง ใส่อันมะเขือเทศหลายๆพี่น้องยังแซ่บ ยังพอมีให้เด็ดอยู่จ้า สีงามงามสีชมพูอองตองอยู่พี่น้อง ตัวนี้เป็นมะเขือเทศพันธุ์สีเหลืองพี่น้อง เอาไว้แต่ใส่อันผักสลัดจ้า ยังเขียวๆมีให้เรื่อยๆอยู่พี่น้อง ทนอากาศเขาก็จะออกให้เรื่อยๆอยู่จ้า แต่ก็ขึ้นอยู่กับอากาศนำจ้าว่าเขาจะทนได้บ่นี่จ้า ยามกลางคืนอากาศหนาวผิวเขาก็จะบ่งามล่ะจ้า กระด้างกระดำแล้ว ไปเก็บบักเขืออันพันธุ์ตอแหลต่อจ้า ไปอันกินกรอบดีดีจ้าพันธุ์นี้ ทั้งดกทั้งกรอบจ้า แซ่บแซ่บจ้า กินนำตำบักหุ่งนำป่นจั่งซี้ ดกดกจ้า กินนำก็บ่ทัน กรอบดีดีเด้อจ้า ปลูกไว้สามต้นสี่ต้นก็กินนำบ่ทันแล้วจ้า เพราะว่าอั่นดกคัก ปลูกปลอดสารนำจ้า รสชาติเขาอาจจะก็ ก็เลยดีนำล่ะจ้า กรอบกรอบบ่เหม็นบ่ขิวบ่ อั่น เหม็นเขียวแหมจ้า ตัวนี้เป็นมะเขืออั่นเปราะจ้า จะไปหั่นใส่อันนั้น เดี๋ยวยังเหลืออยู่บัดตานี้แอนก็สิเอาไปแกงเผ็ดหรือแกงเขียวหวานจ้า ใส่หมูหรือใส่ไก่ แล้วแต่เมนูจะอยากพี่น้อง ยังพอมีให้อั่นเก็บเรื่อยๆอยู่จ้า อีกประมาณ อ่า อาทิตย์หน้าพู้นน่ะจ้า ยามกลางคืนก็สิ ผิวเขาก็บ่งามแล้วล่ะจ้า เพราะว่าเขาบ่อั่นทนอากาศแหมจ้า จ้า นี่แหละมะเขือเทศกับอันนั้น เดี๋ยวจะพาไปเก็บอันคะน้าใบหยิกจ้าพี่น้อง เอาไปกินนำอันตำบักซั่ว ตำซั่ว ตัวนี้เป็นสรรพคุณดีพี่น้อง ปลูกง่ายดกคือหยังนี่จ้า ไปเก็บมะระจักหน่อยพี่น้อง เอาไปกินนำขมๆนี่ ตัวนี้เป็นมะระขี้นก มะระขี้นกนี่ทนอากาศได้ดีกว่ามะระจีนนะจ้าเด้อ เนี่ยเขายังออกอันหน่วยให้เรื่อยๆอยู่จ้า ขมปะแล่มปะแล่มหมดแล้ว ไปตำกันเลยจ้า มื้อนี้โอ้ยกะว่าสิกินเผ็ดพู้นเด้พี่น้อง กินเผ็ดจักหน่อยพู้นเด้ ใส่พริกตั้งบักห้าเม็ดพู้นน่ะ สิกินรอดบ่ ก็แอนก็กินเผ็ดบ่ค่อยอั่นทนพี่น้องเป็นโรคกระเพาะนำกินแล้วสิแสบท้องปวดท้อง รอบนี้อั่นบักนาวอั่นสดหมดพี่น้องลืมซื้อใส่บักนาวอั่นขวดนี่ล่ะ บ่ส้มจักเม็ดเดะจ้ะใส่ไปสามอันนั้นก็บ่ค่อยส้มปานใดบ่คือหน่วยสดๆพี่น้องแต่ก็ขาดเนาะ ใส่ปลาแดกนัวๆลงไปพี่น้อง ปลาแดกอันที่กินมาหลายๆอันปลาร้านี่ล่ะจ้าเอิ้นปลาแดกก็สิเว้าปลาแดกก็สิว่าอั่น <laughs> เว้าบ่ม่วนอีกปลาร้าเนี่ยอั่นกินมาอู้ติดใจอั่นของตูมตามพี่น้อง แซ่บแซ่บตอนแรกก็ติดใจของอั่นแม่อั่น แม่อิหยังฝาแดงๆลืมชื่อเลาแล้ว เดี๋ยวจะวนกินให้หมดแล้วก็สิไปซื้อของตูมตามมาหลายๆเลยจ้ะ ชิมรสก่อนพี่น้อง ยังขาดปลาร้า บ่จี๊ดจ๊าดปานใดของอั่น บ่อยากเอ่ยชื่อ <laughs> สิพาดพิงเขาแล้วแต่อั่นผู้มักผู้บ่มักเนาะพี่น้องเนาะเลือกซื้อเอาโลดจ้าหลายยี่ห้อคักซุมื้อนี้ปลาแดก ปลาร้าโอ้ยติดภาษาอีสานเนาะจ้ะเนาะภาษาอีสานก็ว่าเอิ้นปลาแดกปลาแดกเนาะ เดี๋ยวสิเว้าอั่นม่วนๆขึ้นจักหน่อยปลาร้า <laughs> ตำยั่วๆอะพี่น้อง ข้าวปุ้นใส่ลงไป ข้าวปุ้นหรือว่าขนมจีนนะจ๊ะ ตำยั่วๆๆๆไปพี่น้อง จ้าตำแล้วแล้วยั่วๆๆๆๆฟ้าวเฮ็ดวิดีโอให้มันเร็วๆพี่น้อง ที่จริงก็บ่ได้ตำเร็วปานนั้นดอกก็ตำไปธรรมดานี่ล่ะ ปรับความเร็วให้เพื่อความดูดีขึ้น แล้วแล้วพี่น้องมาตอนนี้สิมาตักใส่ถาดแล้วเด้อจ้ะกลับจากเฮ็ดงานแหมพี่น้องเมื่อยเมื่อยอยากได้ อยากได้กินปลาร้าอยากได้รสชาติของปลาร้าก็สิชื่นใจจั่งซี้แหมจ้ะ
สวัสดีค่ะพี่น้องวันนี้แอนสิพามากินตำซั่วแครอทจ้าใส่ปลาหมึกเบิ่งแหน่สิพาเบิ่งใกล้ๆพี่น้องเบิ่ง นี่ มีมะระมีบักเขือเบิ่งใกล้ๆพี่น้อง มุมกล้องบ่ได้แคบหมูพึ่งทอดเบิ่งหั่นจ้า มุมกล้องมันคือบ่ได้เนาะนี่นะจักสิแท้ตั้งกล้องจังได๋เด้อพี่น้องเด้อ อืม เลิกงานมาเหนื่อยๆพี่น้อง อยากกินปลาแดก คือสิซวงดีจ้ะ เล็กน้อยก็กินพิซซ่าไปแล้วจ้ะ อืม ครับ แคบหมูนี่เพิ่งทอดแล้วนะ อืมกรอบดีครับเลย อืมมากินนำกันนะจ๊ะเด้อ เก็บผักมาสดๆจากอันนี้แหละจากแปลง อืม อืม มันน่ะกินนกเนาะ กุยเอาบัดนี้ แครอทตำใส่แครอทหวานหวานก็กรอบเลยจ้ะ อืม อืม หอม อืม แต่ก็แซ่บพี่น้อง อืมยาวอืม มันนี่แหละ อืมแซ่บแซ่บ ชื่นใจพี่น้อง ถูกงานเห็นงานมาใหม่ๆอืม ครับ เกลือพันตอแหลจ้ะ อืมเริ่มแก่แล้ว แก่แล้วยังกรอบดีๆอ่ะ อืม อืม ใส่สองมือจะเส้นมันยาว อืม มันจะหามุมกล้องห้องไหน น้องเห็นน้องกินชัดๆเนาะ มันเป็นเบิ่งแต่แซ่บเนาะพี่น้องเนาะ ไปหามุมกล้องก่อนเด้อ <laughs> ขาตั้งกล้องมันอยู่กับขาตั้งกล้องนะ อืม เนาะ เดี๋ยวเนี่ย คลิปหน้าสิพาไปเก็บเห็ดดอกพี่น้อง ฝนตกแล้ว ยังพอมีเวลาอันเข้าไปเบิ่งปลาเห็ดหลังบ้านอยู่จ้ะ สิพาเขาไปเก็บเห็ดเด้อพี่น้องเด้อ มะเขือกรอบด้วยอ่ะ ไก่สิ มดนานะมานาห้อนทุกที่เลยล่ะพี่น้อง ให้กินปลาแดกมีห้างยาวๆเลยเนาะ กรอบ อันนี้ก็มีสูตรเฮ็ดได้พี่น้องแล้วเอาไปเฮ็ดบ้างเนาะ อืม กินย่างไม่หิวนี่ แป๊บแซ่บเลยเนาะ เนาะ แก้ว แก้วหรือปลาเค็ด ลืมชื่อ ที่เอิ้นผิดเอิ้นถูก อืมแซ่บขอบคุณน้องพี่น้องเอ้ย อืม กรอบดีครับ อืม ปลาหมึก เอาเคล็ดลับมาฝาก อะไรพี่น้อง ดูกำลังอันเริ่มเฮ็ดอันคลิปวิดีโอด้วยจ้า แอนอยากให้แนะนำเฮ็ดคลิปวิดีโออันห้านาทีขึ้นไปจ้าหนึ่งนาทีสองนาทีจังซี่ถ้าเฮาผ่านเกณฑ์แล้วโฆษณาเขาสิลงยากไหมจ้า ให้เฮาเฮ็ดอัน ห้านาทีขึ้นไป เวลาอันเฮาผ่านเกณฑ์ YouTube เขาสิลงโฆษณาให้เฮาจังซี่มันสิลงยากถ้าเฮ็ดแค่นาทีเดียวสองนาทีหรือสามนาทีเนี่ยเป็นไปได้อยากให้เฮ็ดห้านาทีขึ้นจังซี่ไหมจ้า การลงโฆษณามันเขายังสิได้ลงได้ให้เฮาได้หลายรูปแบบ สำหรับมือใหม่เด้อที่เพิ่นลงอ่ะ แม่นอยู่มีคนรับชมหลายหนึ่งนาทีสองนาทีแต่ว่าการลงโฆษณานี่มันสิยากไหมล่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าแอนจะมาแชร์ประอัน ประสบการณ์เนาะจ้าเนาะว่า เฮ็ด YouTube จั่งใดจั่งสิได้ผ่านเกณฑ์ เอาได้ไวๆจั่งซี้เนาะจ้าเนาะ แอนก็เพิ่งอันได้ เพราะว่า เราต้องขยันนะพี่น้อง ขยันลงคลิป แล้วก็คอนเทนต์ของเราอ่ะ มันต้องแบบว่าน่าสนใจจั่งซี้แหมจ้ะ ที่สำคัญเด้อพี่น้องเด้อแบบว่า แอนก็แอนก็เว้าแบบ จักสิเว้าว่าจั่งใดเรื่องของภาพนะพี่น้องเรื่องของภาพนะมันสำคัญนะจ๊ะเด้อ ให้มันชัดแบบภาพให้มันชัดให้มันงามจั่งซี้แหมจ้ะแต่ว่าแอนก็เข้าใจเด้ออย่าอย่าดราม่าเรื่องซี้เด้อเพราะว่าถ้า ถ้าเราแบบ พอแบบว่าหากล้องได้ดีๆจั่งซี้แหมพี่น้องอั่นให้เบิ่งแล้วได้ดีๆจักหน่อยจั่งซี้เราก็เราก็ต้องลงทุนเด้อพี่น้อง เพราะว่าอั่นเราก็ต้องให้คนเบิ่งเนาะเพิ่นแบบว่า โอ๊ยแมงวันก็ได้ แบบได้เบิ่งภาพงามๆแม่นบ่จ้าภาพชัดๆจั่งซี้แหมจ้าแบบว่า เราก็ค่อยๆพัฒนาเอาพี่น้อง เริ่มต้นมันอาจสิแบบ บ่ค่อยสมบูรณ์แบบเท่าใดดอกเพราะว่าเรามาจากคนธรรมดาเนาะเราบ่ได้มีเครดิตคืออย่างอั่น ดารงดาราหรือซูเปอร์สตาร์จากคนรู้จักจั่งซี้แหมจ้ะเราก็ต้องสร้างฐานอั่น คนติดตามเองจั่งซี้เนาะจ้ะเนาะสร้างคอนเทนต์ขึ้นมาเนี่ยจ้ะ แอนก็ได้แล้วตัวนี้ นี่จ้ะตัวนี้ อืม Google AdSense เด้อ แอนคลิปหน้าแอนก็สิมาบอกเลยจ้ะเด้อว่าอั่นเฮ็ดจั่งใดจั่งซี้แหมล่ะเนี่ย ตัวนี้ มันสิได้ แอนก็เขาส่งอันอีเมลมาบอกแอนตอนว่างวันที่สี่แอนได้วันที่ยี่สิบสอง สิบแปดมื้อจ้ะแอนได้แอนตัวนี้ตอนแรกแอนก็ลุ้นๆอยู่เด้จ้าว่าเขาสิมาฮอดบ่เพราะว่ามันมีกรณีอุ้ยอุบไว้ก่อน เอาไว้คุยกัน คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อแอนสิมาเว้าสู่ฟังตัวนี้เด้อจ้าเด้อนี่ ตอนนี้มันสิมี pin pin ก็เอิ้น pin จ้ะ pin อันรหัสของ YouTube บอกวิธียังไงเด้อพี่น้องเด้อบอกภาษากันง่ายๆสิล่ะจ้ะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าจ้ะแอนจะมาเว้าสู่ฟังเด้อ คลิปนี้ก็พอส่ำนี้ก่อนเด้อจ้ะเด้อแอนฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์กด Subscribe แอนนำเด้อจ้ะเด้อเดี๋ยวไปกินต่อก่อนพี่น้องคลิปวิดีโอมันสิยาวเด้ออย่าลืมเด้อกดติดตามให้แน่ สวัสดีจ้า